อ่านะครับก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับกับ TheJaGon นั่นเองนะครับเราก็อยู่ในเกม blue heater 2 กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ อ่ะมาลองมาต่อกันเลยนะครับสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ quest นั่นเองนะครับแต่ผมว่าหลายๆคนนะครับอาจจะยังสงสัยนะว่า เอ้ย มันข้ามไปฝั่งนู้นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกนั่นเองนะครับ ปะเดี๋ยวทุกคนก็ตามผมมาเลยนะครับ วิธีทางไปนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเดินไปทุกคนก็ดูไว้นะครับว่ามันไปทางไหนแล้วกันเนาะ อ่ะนะครับก็สำหรับใครนะครับที่กำลังตามหากลุ่ม Discord หรือ Facebook นะครับซึ่งผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับเป็นกลุ่ม community ของคนไทยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่กำลังหาซื้อของสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ companion นะครับหรืออาวุธต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้นั่นเองนะครับหรือใครที่กำลังหาเพื่อนเล่นอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปใน Discord ได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับก็พอเราเข้ามาในปราสาทนะครับ เราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่นะเดี๋ยวผมจะไปเปิดแคมป์ไฟตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะนี่ทางนี้เลยนะฮะ นี่มันอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ไงตรงนี้นะครับ เราก็เปิดเลยนะครับหลังจากนั้นครับพอเราเปิดแคมป์ไฟตรงนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนตรงมาอีกหน่อยครับ ทุกคนจะเห็น quest รายวันนะครับ ให้ทุกคนหักซ้ายครับ แล้วตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่ะเราก็จะตรงไปยาวๆนะครับ แหมเมืองนี้นี่มันช่างสวยสดงดงามจริง ๆ นะครับ อ่ะเราก็ตรงไปเลยนะครับ ไม่ต้องสน เอ็น พี ซี อะไรทั้งนั้นครับ ตรงไปอย่างเดียวนะครับ ตรงไปเลยนะครับ ทางมันจะเป็นทางลงใต้ดินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะว่ามันตรงไหนนั่นเองนะครับ อ่ะเราก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงมานะครับ เดี๋ยวผมมองซ้ายมองขวาก่อนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ได้ยินเหมือนกันนะครับ อีก ไอ ดี นึงเนี่ย ผมก็ได้เปิดไว้แล้วนะครับ นี่ไงตรงนี้นะครับ พอท่านผู้ชมตรงมาเรื่อยๆทุกคนจะเห็นอันนี้นะครับเนี่ยเป็นเป็นโดมอย่างนี้เนาะให้ทุกคนเนี่ยลงไปด้านล่างนะครับ อ่า มันเป็นทางใต้ดินเนาะทุกให้ทุกคนลงไปข้างล่างเลยนะครับหลังจากนั้นทุกคนก็หักซ้ายนะครับ แล้วก็ไปตามทางได้เลยนะ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะไปโผล่ข้างบนนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่เนี่ยก็จะมี monster ด้วยนะครับ อ่า ช่วงนี้เนี่ย เจ็บคออีกแล้วนะครับ อืม อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมนะ อ่ะ เราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็หักขวาครับ ตามทางเลยนะครับ ตามทางเลย จะสังเกตว่าใน map ของเราเนี่ยเราทะลุมาแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมนี่เราทะลุมาแล้วนะครับ นี่ อ่ะ เราก็ไปเรื่อยๆเลยครับ ตามทาง ตามทางนะ มันจะพาเราวกวนซ้ายขวานิดหน่อยก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ มันจะมีมอนกิกี้เนี่ยที่แบบว่า คอยปั่นประสาทเรานะครับ ไม่ให้เราไปถึงตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับเออก็หลบไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเลือดผมแค่สามร้อยนะครับ อ่ะ มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเขาเพิ่งผ่านมา นั่นเองนะครับ แต่ผมว่าถ้าโดยโดยปกติแล้วก็คงไม่มีใครเข้ามาหรอกมั้งครับ ก็เลยอาจจะ fast travel นั่นเองนะครับ เออเพื่อความรวดเร็วนั่นเองนะครับ อ่ะ เราก็ตรงเลยนะครับ ตรงเลยนะ ตรงอย่างเดียวนะครับนี่ตามทางหักซ้าย อ่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ เราใกล้จะถึงแล้วเห็นไหมเนี่ยเราใกล้จะถึงแล้วนะครับ อ่ะเราก็ไปครับไปตามทางนะครับ ตามทางไม่มีอะไรยากเกินใจอีกแล้วนะครับ อ่า ไม่เคยมีอะไรเกินใจอยู่แล้วนะครับ อ่ะใกล้ถึงยังอ่ะใกล้ถึงแล้วนะฮะใกล้ที่เราจะได้ออกไปข้างนอกกันแล้วนะครับ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย แล้วก็หักซ้ายค้นพบกับแสงสว่างนะครับ โอ้โหนี่ครับ แค่นี้ครับเราก็จะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะเนี่ยเราจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ ไปหา quest กันเลยนะครับ คงไม่ต้องบอกทางหรอกมั้งเพราะว่าอันนี้มันไม่น่าซับซ้อนนะครับ ก็เดี๋ยวตรงไปปกติเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากันเนาะอ่าซึ่งเราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ผมก็ได้เปิด fast travel ไว้แล้วนะครับ quest เราก็อยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ ใกล้ๆนะไม่เกินใจอีกแล้ว นะครับปะเรารับ quest กันเลยนะครับอ่า อ่ะหลังจากที่รับ quest แล้วนะครับเขาก็จะให้เราไปตีกับตัวอ่าไซลอปนี่นะครับผมนะไซลอปไซคลอปเนี่ยนะครับก็ตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ หลังจากรับ quest แล้วนะครับนี่มันจะเป็นตัวไอ้นี่นะครับเด็ดๆที่แม่งตัวใหญ่ๆกล้ามโตๆเนี่ยนะฮะอ่ะเราก็ควักอาวุธเลยนะครับ แล้วก็ซัดเลยนะฮะอ่าซัดเลยนะครับ นี่นะครับรอแม่งก็เดินมาได้ด้วยนะฮะอ่าแล้วก็มีคนมาตีด้วยนะครับ เรียบร้อยหลับหรือเปล่าแบบนี้นะฮะน่าจะหลับแหละนะครับ เรียบร้อยนะครับอ่า quest แรกง่ายๆครับ easy easy ครับไม่เกินใจนะครับง่ายๆนะเออมีคนมาช่วยตีด้วยนะครับ ก็ถือว่าสบายพอตัวเลยนะครับอ่ะเราก็กลับไปส่ง quest กันนะครับ อยู่ใกล้ๆเนาะไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ อ่ะไป่ะ ส่ง quest กันนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าได้ new skill ด้วยนะครับ เราไปดูกันต่อที่ว่าเราจะไป quest ไหนกันต่อนะครับอ่าอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะครับ ขออนุญาตเดินทางสักครู่หนึ่งนะฮะ และเราก็เดินทางกันมาถึงใน quest ที่ สอง ของเราแล้วนะครับอ่าเราก็รับเลยนะครับ มี Fast Travel ด้วยนะ อย่าลืมเปิดด้วยนะครับ เวลาเรามาอีกรอบเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองนะครับอ่ะผมก็เปิด Fast Travel เลยนะครับ หลังจากเรารับ quest แล้วนะครับ เขาจะให้เราไปคุยกับ Snake นะครับ Merchant นั่นเองนะครับ ซึ่งทุกคนเห็นไหมครับว่ามันอยู่ตรงไหนครับ ใช่ครับมันอยู่ข้างหลังเรานั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะฮะ แหมใกล้ๆเลยนะครับแหมใครไม่ได้สังเกตเนี่ยก็คือผ่านเลยนะครับ เออเราก็คุยเลยกับพี่แกนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับไปหาเธออีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับไปะเดี๋ยวเราไปดู quest ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ใกล้ๆนะอ่านี่เราก็เดินไปเลยนะครับอ่ะก็ผมขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหากลุ่ม Facebook หรือกลุ่ม Discord นะครับที่เอาไว้หาเพื่อนเล่นหรือซื้อของต่างๆนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ แล้วก็ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับ ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ หรือลองเข้าไปได้นั่นเองนะครับอ่ะเราจะถึงแล้วนะครับสำหรับ quest ที่ สาม ของเรานะครับอ่านี่ใกล้ๆนะใกล้ๆนะเออไม่เกินใจนะครับ ไม่เกินใจนะ นี่รับเลยนะครับแหมรู้สึกว่ามัน ง่ายจริงๆนะครับสบายเหลือเกินนะฮะเออเรียบร้อยครับ เราก็รับแล้วนะครับเขาให้เราไปตีกับอ่าตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่หลังทะเลทรายตรงนี้นะครับเนี่ยโซนบริเวณนี้เลยนะครับให้เราวิ่งวิ่งหาดูนะมันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับแล้วก็ มีคนตีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันซิว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับหรือว่าเขาจะตีกันหมดนะ อ่าแล้วก็น่าจะเกิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราซัดเลยนั่นเองนะครับตัวนี้นะอ่าเราก็จัดเลยนะครับนะ มาพอดีนะครับนี่กว่าจะเดินหาเจอนะหุ้ยไอ้เหี้ยแล้วไอ้สัตว์กูเกือบตายนะโบแต่พูดนะครับโอเคไม่เป็นไรเราฮิลก่อนนะครับเพราะว่าเราบางนั่นเองนะแล้วเราก็ปล่อยไฟไปนะครับอ่าเราก็ซัดเลยนะครับแล้วก็มีเพื่อนเราตีช่วยตีด้วยนั่นน่ะตรงนั้นนะครับอ่าก็ให้เขาแทงรับ damage ไปนะครับเราก็ชิวๆนะครับชิวๆนะครับยืนชิวๆเลยนะครับแล้วก็ใส่ skill น้ำแข็งไปตู้มเขาให้นะครับเหมือนจะแรงแต่ก็ไม่นะครับอ่าซัดเลยนะซัดซัดไปเรื่อยๆนะครับเราต้องตีถึงสามตัวเลยนะโอ้โหมันก็ถึกอยู่นะครับทำเล่นถ้าตีคนเดียวเนี่ยก็น่าจะเหนื่อยอยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตหาสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะเราก็เจอแล้วนะครับตัวที่สองนะครับอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็มีคนตีด้วยเหมือนเดิมนะคนดีคนเดิมของเรานั่นเองนะครับอ่ะเราก็ช่วยพี่แกตีเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเออจะได้แบบเร็วๆไง ใช่ไหมล่ะเพื่อนนะเฮ้ยมัน detect แต่กูอีกแล้วโอ้โหแม่งเสียใจว่ะนะครับโอ้โหคือแม่งชีวิตแม่งอยู่ไม่เป็นสุขอะนะฮะโอเคในเมื่อโดนไล่ตามอย่างนี้นะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็จะวนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพื่อที่จะไม่ให้บอสเนี่ยมันตีเราได้ง่ายๆนะครับแต่เพื่อนเราเนี่ยก็ต้องเดินด้วยนะโอเคตอนนี้มันหันไป detect เพื่อนเราแล้วนะครับเราก็ใส่ skill ได้เต็มเฮ้ยเฮียกูตายอ่ะโอเคนะครับเมื่อกี้แม่งเฮียอะไรขึ้นหน้าจอกูก็ไม่รู้นะครับกูสะดุ้งหมดเลยนะครับนึกว่าจะตายห่าแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับเราก็มาตีเรื่อยๆเลยนะครับง่ายๆนะตัวนี้ชิวๆอยู่แต่ถ้าเกิดตีคนเดียวก็น่าจะ น่าจะเหนื่อยนะเพราะว่าเลือดมันค่อนข้างเยอะเลยฮู้ชั่วอีกแล้วนะครับโอเค ได้เล่นโอ้โหอย่าตายเชียวนะถ้ากูตายตอนนี้ดิทุกอย่างจบเลยนะโอเคเหลือตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายที่เราจะต้องไปซัดกันนะครับ เออเดี๋ยวหาก่อนนะเจอแล้วนะครับเกิดใกล้ๆกันเลยนะครับอ่า อันนี้ก็ชิวๆอีกแล้วนะครับไม่เกินใจอีกแล้วเราก็ซัดเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆครับ easy ครับโอ้ยทำไม quest อันนี้มันง่ายจังวะผมผมรู้สึกว่า quest โลกนี้ง่ายมากนะครับแบบแทบแบบ คือ easy อ่ะแทบไม่ต้องใช้สมองอะไรนะ <laughs> เอา ไม่ได้เออเอาคือไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับผมว่ามันง่ายมากนะครับสำหรับโลกนี้นะชิวๆเลยนะครับอ่าเราก็ซัดไปนะฮะ โอเคเรื่อยๆเลยนะเอาไอ้เชี่ยเพื่อนกูหลับเหรอไอ้เชี่ยเพื่อนเราตายนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับมันตายเรื่องของมันนะครับเราก็ตีของเราไปนะครับชิวๆนะครับ easy easy นะครับ มันไม่ยากไงประเด็นอ่ะเออมันไม่มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะแบบ movement มันอ่ะ นะครับถ้ามันมีเยอะกว่านี้อาจจะ อาจจะเหนื่อยนะครับแต่สำหรับผมว่าบอสที่สูงที่สุดน่าจะเป็นโลกโลกหนึ่งนะเอออันนั้นน่ะมันนะครับหลายๆตัวเลยนะผมว่า เล่นเพลินอ่ะนะเออเพลินจริงเพลินจริงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตซัดก่อนแล้วกันนะครับอ่ะใกล้ตายแล้วนะครับใกล้ล่วงแล้วเรียบร้อยนะครับหลับนะฮะโอ้โหชิวๆเลยนะครับวิ่งไปส่ง quest กันแบบ easy easy เลยนะครับอ่า แหม่ โอ้ยนี่เราจะใกล้จบซีรีส์ของ Blue Heater แล้วนะเนี่ยแล้วก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าถ้าเราจบซีรีส์ผ่านด่านแล้วเนี่ยนะครับผมจะทำอะไรเกี่ยวกับ Blue Heater ต่อไปหรือเปล่านะครับหรืออาจจะตัดจบแค่นี้นะครับก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากทุกคนนะครับติดตามผลงานอื่นๆในช่องผมด้วยนะครับในเกมอื่นๆนะครับอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปส่ง quest กันนะครับนี่ใกล้ละใกล้ละนะฮะใกล้ถึงแล้วใกล้จบด้วยนะครับเออใกล้จบด้วยนะเหลือเหลือ quest สุดท้ายนะครับอ่ะส่งเลยนะครับนี่ไป เรียบร้อยนะครับกูไม่ได้โกหกนะกูส่งแล้วจริงๆนะครับอ่ะโหตอนนี้ level up แบบบรัมบรัมบรัมนะครับขออนุญาตอัพ stat เลยนะครับอ่ะผมจะเน้นไปที่ Intelligence อย่างเดียวเลยนะครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด นะครับจังหวะนี้นะโฟกัสผมพอแล้วนะครับแค่นี้พอนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราดู quest สุดท้ายนะครับก็ตรงไปทางนี้นะครับตรงไปเรื่อยๆเลยนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปก่อนนะครับ อ่าเราเดินทางกันมาถึง quest สุดท้ายกันแล้วนะครับ โอ้โห quest สุดท้ายนะ มารับ quest กันเลยนะครับโอ้โห โอเค เขาให้เราจัดการ Dead Serpent นะครับก็คือน่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวผมซัดเลยแล้วกันนะฮะไม่น่ายากเหมือนเดิมนะครับอุ้ยมีเกาะด้วยนะครับเพิ่งเห็นมอนที่มันมีเกาะอย่างนี้นะเนี่ยพระเจ้าแต่มันก็ไม่เกินใจเราอีกแล้วนะครับอ๋อคือ คือแม่งมีเกาะด้วยแม่งอย่างเจ๋งอ่ะนะครับโหแม่งโคตรเท่อ่ะผมว่าแม่งเท่จัดนะครับตัวละครแม่ง monster ออกมาออกแบบได้แบบเท่อ่ะอันนี้อันนี้ชอบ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  นี่ครับ Dead Serpent นะฮะเออมึงเท่ดีว่ะนะมึงเท่เหรอเท่เหรอเท่เหรอหลับ นะครับแต่ว่าในฐานะนักเวทของเราก็ ไม่เกินใจอีกแล้วนะครับตีแบบชิวๆสบายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรนะครับนี่นะตีเลยนะครับอ่ะ เรียบร้อยนะครับน่าจะหลับหลับแน่นอนนะครับนี่ต้องตีมันนะครับหลังจากที่เกาะพี่แกหมดแหละพี่แกจะเขาเรียกอะไรจะจะเป็นลมนะครับโหจังหวะนั้นนี่เราก็โซยพี่แกได้เลยนะครับเอออ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตีก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะอ่าจังหวะนี้ผมขออนุญาตกินรวบนะครับก็คือ skill ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้พี่แกเนี่ยมาวนอยู่ตรงนี้ นะครับอ่าผมก็จะซัดเลยนะครับหลับหนึ่งนะครับหลับสองเรียบร้อยนะครับ โอ้โห quest สุดท้ายของเรานะครับจบแล้วนะครับแหมแบบไม่มีบอสด้วยนะไม่ไม่ได้ฆ่าบอสด้วยนะครับไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีโลกสี่ต่อหรือเปล่านะเออถ้ามีโลกสี่ผมก็อาจจะกลับมาทำนะครับ ได้โล่มาด้วยนะครับแล้วก็ level up เป็นห้าสิบสามนั่นเองนะครับ โอ้แล้วก็มีพวกบอสด้วยปะนี่นะครับมีบอสตรงนี้นะครับที่เรายังไม่ได้เล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็เป็นเมืองข้างบนนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับยังไม่ได้ไปสำรวจเลย นะครับอ่ะ ก็ part นี้นะครับก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับเออถ้ามีต่อผมก็จะมาต่อนะครับหรือว่าถ้ามีอย่างอื่นอีกก็ค่อยว่ากันไปนะครับแต่ตอนนี้น่าจะตันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้า กลุ่ม Facebook หรือ Discord นะครับของ Community นะครับผมสาอ่าผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ใต้ description นะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นๆของผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ